อีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันได้สักพักใหญ่ๆแล้วสำหรับสาวโอปอล์ปานิสลากับหมอโอ๊คสมิธที่มีทั้งกระแสที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับการคบหาของคนคู่นี้ ไม่รู้ว่าสาวโอปอล์จะว่ายังไง แล้วตอนนี้ก็ใกล้ปีใหม่เข้าไปทุกทีแล้ว เขามี plan จะไปสวีทหวานกันที่ไหนอะเปล่าไปถามสาวโอปอล์กันเลยค่ะ
ปีใหม่นี้ไม่มี plan อะไรเลย ก็น่าจะเจอแต่ว่าคงไม่รู้เรื่องเขาดาวเลย แต่ว่าน่าจะ plan อยู่กับครอบครัวค่ะ
ก่อนแรกๆเวลาตอนเราคบกันอ่ะมันแน่นอนว่ามีคนแบบ anti เยอะมากแต่พอตอนเนี้ยดีขึ้นมากไหมคะ
เออแล้วตอนเนี้ยล่ะ
ตอนนี้เราว่าคนก็ยังด่าอยู่อีก10 ปีต่อให้เราคบกันคนก็ยังจะด่าอยู่ ซึ่งเราไม่สนจริง ๆ เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้เราทำอะไรผิดแล้วด่าเราทำไมอะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้โกหก เราไม่เคยรับงานคู่ เราจะไม่รับงานคู่แล้วเราก็ แค่ใช้ชีวิตของเราแล้วเราแค่เจอคนที่เรารักแค่นั้นเองอะค่ะเคยมีคนบอกนะว่าแบบว่าเวลาจะพิสูจน์เอง แต่ปอก็รู้สึกว่าพิสูจน์อะไร พิสูจน์กับใครมันเรื่องเรานะทำไมเราต้องพิสูจน์ให้ใครรู้อะ ดังนั้นแบบเราไม่สนจริง ๆ มันจะมีคนทั้งเข้ามาด่าด่าคนเข้ามาชมหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเฉยอะค่ะ
แต่ตอนนี้คนชมมากกว่าคนด่า
เราไม่รู้จริงๆ เราคนด่าอาจจะไม่แสดงตัวไงอุ้ยแต่ตอนแรกด่าเราแบบด่าเราแบบด่าจนอะไรวะ ตอนนี้เฉยๆแล้วค่ะ